พอเป็นรักทางไกล สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณมั่นใจกับความรักครั้งนี้ได้คืออะไรรู้ไหม คือการสื่อสารที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่ วันดีคืนดีโทรมาหายไป4วัน หายไป5วัน ไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นค่าตัวเองนะ เราต้องโชว์ standard เลยว่าถ้าเราจะไปในความสัมพันธ์ระยะยาว ฉันต้องการที่จะมีการส่งข่าวกันทุกวัน และสม่ำเสมอในช่วงเวลาที่ทั้งสองคนสะดวก เข้าใจไหมถ้าไม่มีการสื่อสารที่สม่ำเสมอ คุณรู้ไหมมันจะเกิดอะไร เกิดความกลัว ความรักนั้นคือมันเหมือนมันไม่ security แล้ว มันไม่มั่นคงแล้ว มันรู้สึกกลัวข้างในว่าเอ๊ะเขาไปไหนเขาทำอะไรทำไมวันนี้ไม่โทร ถ้ารักทางไกลครูบอกเลยทำสิ่งนี้ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย ไม่ใช่หายไปแล้วก็ไม่บอก ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่เอา แปลกๆมีเอ๊ะต้องใช้การฟังหัวใจตัวเองด้วยนะ ถ้ามีเอ๊ะนี่คือจบ ความรักที่ใช่มันจะไม่มีความสงสัย เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้ว ความรักทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ รักตัวเองให้ มากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะคะ ใช้โอกาสในทุกๆสถานการณ์ที่จะทำให้ตัวเองรักตัวเองได้มากขึ้น